ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ดวงชะตาในเดือน พฤศจิกายน สองห้าหกหก เดือนที่ดาวอาทิตย์และดาวอังคารทับลัคนาราศีของคุณ นะอาทิตย์เนี่ยมันย้ายช่วงกลางกลางเดือนพฤศจิกายนนั่นแหละ แล้วก็มาทับลัคนาราศีของคุณ ซึ่งไปอยู่ในเรือนของอังคารแล้วก็อังคารก็อยู่ตรงนี้ด้วย แต่ว่าอังคารที่อยู่ที่ลัคนาราศีพิจิกเป็นเกษตราธิบดีนั้น ก็ไปเข้ากฎเกณฑ์พิเศษตามหลักของโหราศาสตร์พระตาฮินดูนะครับเป็นโหราศาสตร์ชั้นสูงที่ได้ตำแหน่งเป็นปัญจมหาบุรุษโยค นั่นก็หมายความว่านะครับดาวในลักษณะนี้นั้นส่งผลให้การงาน ของชาวลัคนาราศีพิจิกค่อนข้างจะเยอะทีเดียวเพราะว่าดาวการงานมาทับตำแหน่งตัวเอง แล้วก็เป็นดาวการงานดวงนี้แหละนะครับที่ไปอยู่กับดาวอังคารเล็งไปยังดาวอาทิตย์และดาวเกต ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีพิจิกแล้วจะต้องเดินทางหรือดีลกับลูกค้าหรือคนทางไกล มักจะได้รับความสำเร็จดี นะ นะครับแต่ว่าดาวพุธเป็นประไปนำหน้าลัคนา อารมณ์เรานี่แหละที่ไม่ค่อยเสถียร นะรู้สึกท้อถอยง่ายรู้สึกอื่นๆง่ายรู้สึกว่าอารมณ์ไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยง่าย นี่ก็น่าจะเป็นอะไรที่ชาวลัคนาราศีพิจิกมีมีความจำเป็นจะต้องปรับสิ่งเหล่านี้นิดนึง นะฮะเพราะว่าดาวอาทิตย์ทับลัคเนี่ยถ้าคุณไม่ปรับตรงนี้แล้วงานมันเยอะนะฮะคุณก็อาจจะจุกจิกและหงุดหงิดกับมันได้ นี่ก็คือสิ่งสำคัญที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีพิจิก หนึ่งถึงห้า นะครับ หนึ่งถึงห้า พฤศจิกายนชาวลัคนาราศีพิจิกมีความจุกจิกวุ่นวายใจเกี่ยวเรื่องความรักและเรื่องส่วนตัวอยู่พอสมควร แล้วก็จะมาจุกจิกใจในเรื่องการเงินในช่วงประมาณวันที่ หกถึงสิบ พฤศจิกายน สิบเอ็ดถึงสิบห้า สิบหกถึงยี่สิบ ช่วงนี้ถึงแม้จะเหนื่อยแต่เหนื่อยแล้วได้น้ำได้เนื้อนะครับไม่เหนื่อยฟรี เหนื่อยแล้วได้สิ่งที่ดีกลับมา เหนื่อยแล้วได้เอ่ออะไรที่เราลงทุนลงแรงทำไว้ไม่เหนื่อยเปล่า ก็เป็นอะไรที่ชัดเจนนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกแล้วก็เรื่องความรักจะปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้นในช่วงวันที่สิบหกจนถึงยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ช่วงนี้ก็มีโอกาสจะได้เดินทงเดินทางนะครับ มีโอกาสจะต้องไปโน่นไปนี่อีกแล้ว นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นการเดินทางเพราะงานนี้ผมก็ว่าดีนะ นะครับมันมักจะนำพามาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ดีเพราะว่าเราเปลี่ยนสถานที่ด้วย แล้วก็ยี่สิบหกจนถึงสามสิบ ช่วงนั้นการเงินการทองก็ดูเหมือนจะเข้าที่ขึ้นเข้าที่กว่าช่วงต้นต้นเดือน ต้นต้นเดือนนี่หมุนเงินหูตูบเลยนะฮะไปดูนะชาวลัคนาราศีพิจิก โดยเฉพาะช่วงวันที่หกจนถึงวันที่สิบ ช่วงนี้จุกจิกหมุนเงินเออเงินไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางหรือเป็นเพราะเราจัดสรรปันส่วนเรื่องเงินไม่ดีหรือเปล่าทำให้มีความรู้สึกเหมือนตัวเองเดือดร้อนเรื่องเงินเดือดเนื้อร้อนใจด้วยเรื่องเงินเรื่องทอง นะครับทีนี้ต้องบอกว่าเอ่อ โอกาสอย่างหนึ่งนะที่ที่ที่ดีคืออาจจะมีคนที่ติดหนี้เราอยู่เอาเงินมาใช้หนี้ นะฮะหรือคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนหน้านี้นะครับอาจจะมาเกื้อหนุนกันในเรื่องการเงินการทองได้ ถ้ามองในแง่ดีตรงนี้นะครับแต่ว่าก็นั่นแหละยังไงก็ตาม หกถึงสิบ รายจ่ายจุกจิกเยอะเรา control รายจ่ายรายรับรายจ่ายได้ไม่ดี ทำให้จุกจิกวุ่นวายใจไม่น้อยนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีพิจิก อธิบายความมาถึงตรงนี้แล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งซึ่งจะไม่พูดไม่ได้เลยก็คือดาวราหูที่ย้ายในช่วงวันที่สิบเจ็ด ตุลาคมได้ตรีโกณร่วมธาตุน้ำกับชาวลัคนาราศีพิจิก เป็นการตรีโกณของดาวราหูที่ตรีโกณกับลัคนาราศีพิจิกตรีโกณกับดาวอังคารตรีโกณกับดาวอาทิตย์ แล้วก็ราหูเองก็ไปโยกกับดาวเกตกับดาวมฤตยูอธิบายความมาถึงตรงนี้เพียงแต่กำลังจะบอกว่า ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีพิจิก นะครับแล้วต้องการที่จะทำธุรกิจทางไกลหรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์ก จังหวะช่วงนี้ถือว่าดีนะไม่ว่าคุณจะทำงานประจำอยู่แล้วแล้วคุณจะไปหยิบจับอะไรที่เกี่ยวกับโซเชียลผมว่านำลาภผลที่ดีนำประโยชน์มาให้กับคุณไม่น้อย นะอังคารทับลักษณ์คุณอาจจะขยันขึ้นหรืออาจจะจำเป็นที่จะต้องขยันขึ้นเพราะว่ามันมีภาระเรื่องเงินก็เป็นไปได้ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะพยากรณ์ให้ชัดๆสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ส่วนในเรื่องของความรักนะครับต้องบอกว่าดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนความรักโคจรอยู่ในเรือนลาภะเล็งกับราหูแต่ดาวก็เดินตำแหน่งเป็นนิจก็มีความอ่อนแรงอยู่ เราก็มีความรู้สึกอื่นๆกับความรักอยู่เหมือนกันนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรก ครึ่งเดือนหลังถึงจะแฮปปี้ขึ้น ครึ่งเดือนแรกเนี่ยไม่ค่อยมีความสุขในเรื่องความรักกังวลใจไม่สบายใจทุกข์ใจ หรือมีความรู้สึก หงุดหงิดใจอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับแต่พอครึ่งเดือนหลังไปแล้วถึงจะโอเคขึ้นนะสำหรับคนที่ ยังยังยังโสด ส่วนคนที่มีคู่แล้ว หนึ่งถึงสิบห้า ช่วงนี้เรามัดระวังการขัดแย้งความเห็นไม่ลงรอยหรือการทะเลาะกันนะครับ จะมาโอเคขึ้นก็หลังวันที่สิบห้าคือสิบหกไปแล้วนั่นเองนะ สำหรับท่านที่สอบถามมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok Facebook Fanpage หรือว่า YouTube ต้องการปรึกษาส่วนตัวนะครับ เกี่ยวเรื่องการดูฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคารคอนโดที่อยู่อาศัยต่างๆ ฮวงจุ้ยกำลังจะเปลี่ยนแปลงจากยุค แปด เป็นยุค เก้า แล้วนะครับ จัดบ้านให้ดีชีวิตก็ดีแน่นอน เอ่อฮวงจุ้ยซินแสหมิงต้องเอาเข็มทิศไปวัดองศาที่สถานที่จริง ถึงจะบอกได้ว่าตำแหน่งไหนต้องจัดอย่างไรเสริมอย่างไรนะครับ รวมไปถึงนะครับ ถ้าท่านใดต้องการปรึกษาโหงวเฮ้งบนใบหน้าหรือดวงชะตาส่วนตัวก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ Official ไอ ดี ที่ปรากฏอยู่ด้านบน เดี๋ยวแอดมินเจ้าหน้าที่เขาจะแจ้งรายละเอียดให้นะครับ ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านโชคดี ซินแสหมิงไปก่อนนะ สวัสดีครับ